สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ บะหมี่นะคะลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นหมูเด้งด้วยนะคะ เอามากินกันได้เลยแบบแซ่บๆเลยนะคะเผ็ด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 ถึงใจเลยวันนี้นะคะชอบมากค่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะชอบทานเยอะนะคะไปไหนไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะ มาได้เลยนะคะร้อนๆเลยค่ะ แต่ร้อนไม่ก็ร้อนนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ ลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ ดูสิคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะไปกินกันได้ค่ะ ร้อนถึงใจ อะไรขนาดนี้ ร้อนก็คือร้อนนะคะร้อนแบบอร่อยอร่อย ช่อง27ก็เท่ากับมีหนัง ปิดเสียงได้ป่ะ อ้าว วันนี้ไม่มีมั้งเป็นวันหยุด วันนี้วันพ่อ กินแล้วก็อร่อยไปตามกัน ซิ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  ต้มยำอร่อยอร่อย นุ่มๆมาอร่อยกันได้นะคะ กำลังอร่อยเลยจ้ะใกล้หมดแล้วจ้ะ ขออนุญาตค่ะ ความ จามเนี่ยมัน บังคับไม่ได้นะคะต้องจาม ลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ บะหมี่ต้มยำลูกชิ้นหมูเด้งอร่อยอร่อยแซ่บเหลือหลาย สดร้อนๆอุ่นๆไม่ต้องร้อนมาก ค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีความสุข เดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาด จากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายจ้าไว้กันพบกันว่าคลิปต่อไปเราจะทานอะไรนะคะสวัสดีค่ะ